J สิบ C เป็นเครื่องบินขับไล่พหุภารกิจของจีนที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในหัวหอกทางอากาศของกองทัพปลดแอกประชาชนจีน พี แอล เอ ในยุคปัจจุบันเครื่องบินลำนี้ถือเป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดในตระกูล เจ สิบ โดยถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการครองอากาศการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินหรือภารกิจทางยุทธศาสตร์ในรูปแบบสงครามสมัยใหม่ J สิบ C เป็นเวอร์ชันที่ได้รับการอัปเกรดจากกลุ่ม J สิบ เอ และ J สิบ บี อย่างมีนัยสำคัญไม่เพียงแค่ในด้านโครงสร้างและเครื่องยนต์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบตรวจจับเป้าหมายและระบบอาวุธซึ่งช่วยให้ J สิบ C กลายเป็นเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพสูงในระดับใกล้เคียงกับเครื่องบินขับไล่ยุค สี่จุดห้า ที่ทั่วโลกให้ความสนใจ J สิบ C พัฒนาโดยบริษัทเฉิงดู Aircraft Industry Group และถูกออกแบบให้สามารถทำงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ภายใต้สภาพอากาศที่หลากหลายโครงสร้างของเครื่องบินเป็นแบบ delta wing พร้อมขนาด ซึ่งช่วยให้มีความคล่องตัวสูงและสามารถทำมุมโจมตีได้สูงในขณะต่อสู้กลางอากาศ ในด้านสมรรถนะเครื่องบิน J สิบ C มีความเร็วสูงสุดประมาณ สอง มัคหรือ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบินได้ไกลกว่า หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ แต่หากมีการเติมเชื้อเพลิงแบบ Air to Air ก็สามารถเพิ่มพิสัยการปฏิบัติการได้อย่างมาก ซึ่งตอบสนองการรบระยะไกลและการแทรกซึมพื้นที่ศัตรูได้ดี หัวใจสำคัญของ J สิบ C คือระบบเรดาร์ AESA Active Electronically Sky Array ที่มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายอากาศหลายเป้าหมายพร้อมกัน พร้อมด้วยระบบ Data Link ที่สามารถสื่อสารและแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเครื่องบินลำอื่นๆ หรือศูนย์บัญชาการภาคพื้นดินได้อย่างรวดเร็วแบบเรียลไทม์ อีกจุดเด่นของ J สิบ C คือระบบอาวุธขั้นสูงที่สามารถติดตั้งได้ทั้งในภารกิจอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น เครื่องบินสามารถบรรทุกขีปนาวุธ พี แอล สิบ และ PL สิบห้า ซึ่งเป็นขีปนาวุธนำวิถีด้วยเรดาร์และอินฟราเรดที่ทันสมัยที่สุดของจีน โดย PL สิบห้า มีพิสัยยิงมากกว่า สองร้อย กิโลเมตร และใช้เทคโนโลยี AESA ภายในหัวรบช่วยให้การติดตามเป้าหมายแม่นยำแม้ในสภาวะที่มีสัญญาณรบกวน นอกจากนี้ J สิบ C ยังสามารถติดตั้งอาวุธประเภทอากาศสู่พื้น เช่นระเบิดนำวิถีเลเซอร์ ระเบิดนำวิถี จี พี เอส และขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินชนิดต่างๆ ซึ่งช่วยให้สามารถทำภารกิจโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์ของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ห้องนักบินของ J สิบ C ได้รับการออกแบบให้เป็นแบบ Full Glass Cockpit พร้อมจอแสดงผลสีขนาดใหญ่และระบบควบคุมแบบ HOTAS Hand on Throttle and Stick ที่ช่วยให้นักบินควบคุมทุกอย่างได้โดยไม่ต้องละมือจากอุปกรณ์ควบคุมหลัก รวมถึงมีระบบ Helmet Mount Display เอช เอ็ม ดี ที่สามารถเลือกเป้าหมายและปล่อยอาวุธได้ตามการเคลื่อนไหวของศีรษะ ในส่วนของระบบป้องกันตัวเอง J สิบ C มีระบบแจ้งเตือนเรดาร์ระบบปล่อยแผ่นสะท้อนเรดาร์ chaff และเปลวหลอกความร้อน flare รวมถึงระบบ Electronic Countermeasure อี ซี เอ็ม ที่ช่วยป้องกันขีปนาวุธนำวิถีด้วยเรดาร์ของศัตรู ซึ่งทำให้เครื่องบินสามารถดำเนินภารกิจในเขตอันตรายได้อย่างมั่นใจ เครื่องยนต์ของ J สิบ C ในรุ่นแรกๆใช้เครื่องยนต์ เอ แอล สามสิบเอ็น เอฟ เอ็น ที่ซื้อมาจากรัสเซียแต่ในรุ่นใหม่ล่าสุดกำลังเปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบ ไทแฮงซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่พัฒนาโดยจีนเอง ให้แรงขับสูงกว่าเดิมและมีอายุการใช้งานยาวนานกว่า อีกทั้งยังรองรับการติดตั้งระบบ Thrust Vectoring ที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการบินในมุมที่ผิดธรรมชาติ หรือการเลี้ยวแบบเฉียบพลันในอากาศ J สิบ C ไม่ได้มีไว้แค่ปกป้องน่านฟ้าของจีนเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ในการขยายอิทธิพลทางอากาศของจีนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เครื่องบินลำนี้ถูกใช้ในภารกิจลาดตระเวน การสกัดกั้นเครื่องบินต่างชาติ และการฝึกซ้อมร่วมกับฝูงบินอื่นๆของ พี แอล เอ Air Force อย่างต่อเนื่อง หนึ่งในสิ่งที่สร้างความฮือฮาคือการที่ปากีสถานกลายเป็นประเทศแรกที่ได้รับ J สิบ C เข้าประจำการในฝูงบินของตนเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งถือเป็นการส่งออกเครื่องบินขับไล่รุ่นทันสมัยของจีนที่มีความสามารถรบในระดับเดียวกับเครื่องบินตะวันตก เช่น เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ และ Rafale โดยผู้เชี่ยวชาญทางทหารเชื่อว่าการที่ปากีสถานเลือก J สิบ C คือการตอบโต้กับ Rafale ของอินเดียโดยตรง ในการฝึกซ้อมและการแสดงการบิน J สิบ C ได้แสดงสมรรถนะอันโดดเด่นไม่ว่าจะเป็นการบินขึ้นในระยะสั้น การทำมุมโจมตีสูงการร่อนเลี้ยวในระยะใกล้และการใช้ระบบเล็งเป้าหมายแบบทันสมัยทำให้ J สิบ C ได้รับความสนใจจากนักวิเคราะห์ทั่วโลกว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีความสมดุลทางด้านเทคโนโลยี สมรรถนะและงบประมาณ ในแง่ของยุทธศาสตร์ J สิบ C มีบทบาทสำคัญในการเป็นเครื่องบินรบหลักของจีนในช่วงรอยต่อก่อนที่เครื่องบินยุคที่ ห้า อย่าง J ยี่สิบ จะเข้าประจำการในจำนวนมาก J สิบ C จึงกลายเป็นกระดูกสันหลังของกองทัพอากาศจีนในภารกิจที่ต้องการความยืดหยุ่น ความเร็วและความสามารถรบแบบทันที แม้ว่า J สิบ C จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนแบบเต็มรูปแบบ แต่การออกแบบโดยรวมก็เน้นลดลายเซ็นเรดาร์ผ่านรูปทรงเฉียง การเคลือบผิวลดการสะท้อนคลื่น และการใช้วัสดุผสมขั้นสูงซึ่งช่วยให้ศัตรูตรวจจับได้ยากกว่ารุ่นก่อนๆอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อใช้ร่วมกับเทคโนโลยีสงครามอิเล็กทรอนิกส์และการรบแบบเน็ตเวิร์ก ในอนาคตคาดว่า J สิบ C จะยังคงถูกใช้งานอีกนานและอาจได้รับการปรับปรุงเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นในด้าน เอ ไอ สำหรับช่วยตัดสินใจ ระบบเล็งเป้าหมายแบบใหม่ หรือแม้แต่การติดตั้งอาวุธ Directed Energy อาวุธพลังงานสูง ซึ่งกำลังเป็นแนวโน้มใหม่ขององค์การรบทางอากาศ สุดท้ายแล้ว J สิบ C คือหลักฐานแห่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการบินของจีน เป็นเครื่องบินที่ถูกออกแบบมาให้พร้อมสำหรับสงครามสมัยใหม่ในทุกมิติ ทั้งในแง่ขององค์การต่อสู้ในอากาศการโจมตีภาคพื้นดินและการป้องกันตนเองในสนามรบที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย การที่ J สิบ C สามารถผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีจีนและประสบการณ์จากตะวันตกได้อย่างลงตัว ทำให้เครื่องบินลำนี้ไม่ได้เป็นแค่ทางเลือกในเชิงยุทธศาสตร์ของจีนเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับชาติอื่นๆที่ต้องการพัฒนาเครื่องบินรบของตนให้มีมาตรฐานระดับสากล